หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย ขอประชาสัมพันธ์พยากรณ์อากาศของประเทศไทยในช่วงนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ยังมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง และยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ด้านรับมรสุม เช่น ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร จากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง ประชาชนที่ประสบภัย ต้องการขอรับความช่วยเหลือ ประสานการติดต่อ โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความห่วงใยจากหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย